สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Channel StillPlay นะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกม Cabal M กันอีกเช่นเคยนะผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมหายไปไหนนะครับแล้วก็ไม่ทำคลิปแล้วเหรอไม่ใช่นะผมเพราะว่าผมเนี่ยก่อนหน้านี้นะผมเกิดอาการแบบเรียกได้ว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ติดโควิดนั่นแหละครับก็เลยทำให้ไม่ได้ทำคลิปลงมาให้เพื่อนๆรับชมเลยนั่นเองนะครับโดยหัวข้อคลิปของเราในวันนี้นะผมก็คือการสรุป patch ทั้งหมดภายในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนั่นเองนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมกันเลยครับ โดยมาเริ่มต้นที่ patch แรกของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเลยนั่นเองนะครับนั่นก็คือวันที่ 10 มีนาคมนะผมโดยการอัปเดตในวันนี้นะผมก็จะมีกิจกรรมมากหน้าหลายตาออกมาให้เรารับชมกันเลยนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมแรกนั่นก็คือ Daily Login นั่นเองนะครับโดย Daily Login ของเดือนมีนาคมนะผมจะมียาวไปจนถึง 6 เมษายนเลยนั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเป็นการให้เราล็อกอินเข้าไปในเกมทุกๆวันนะผมแล้วก็จะได้รับของรางวัลตอบแทนมาเป็นพวกยาพวก Honor พวกอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ Login Box นั่นเองนะผมที่จะสุ่ม costume ต่างๆนานานะผมแล้วก็พวกน้ำยาที่แบบช่วยเพิ่ม stat ให้กับเราได้นั่นเองนะผมซึ่ง Login Box เนี่ยนะครับจะเป็นตัวช่วยเพื่อนๆในการเก็บเลเวลเป็นอย่างดีเลยล่ะครับต่อไปนะผมก็คือกิจกรรม Multiple XP นั่นเองนะผมหรือว่าอัตรา drop EXP คูณ 2 นั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ได้หมดลงไปแล้วนั่นเองนะครับโดยมีกำหนดเวลาตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 มีนาคมที่ผ่านมาและ 24 ถึง 27 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะผมสำหรับใครที่พลาดไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะผมเพราะกิจกรรม Multiple XP เนี่ยค่อนข้างที่จะมีทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเองนะครับต่อไปนะผมเราก็มาอยู่กับกิจกรรม Pingo The NPC Hunt นั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมให้เราเข้าเล่นหน้าเว็บนั่นเองนะครับแล้วก็รับของรางวัลมากมายเลยล่ะครับโดยเงื่อนไขการเข้าเล่นกิจกรรมนี้นะผมก็คือต้องให้ตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวล 170 ขึ้นไปนะผมถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นั่นเองนะครับโดยจะสามารถเริ่มเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 31 มีนาคมเลยนั่นเองนะผมก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะผมโดยเราเนี่ยจะได้รับสิทธิ์เล่นกิจกรรมฟรีวันละ2สิทธิ์ต่อวันนั่นเองนะครับผมซึ่งอีกทางหนึ่งที่เราจะได้รับสิทธิ์เล่นกิจกรรมเพิ่มเนี่ยก็คือการเติมเงินทุกๆ 20 บาทเนี่ยเราก็จะได้รับ 1 สิทธิ์นั่นเองนะผมยิ่งยอดเติมเราเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้รับสิทธิ์ในการเล่นกิจกรรมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะผมเราก็มาอยู่กับกิจกรรม March Box นะครับผมหรือว่ากิจกรรมประจำเดือนมีนาคมนั่นเองนะผมซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วเช่นกันนะผมก็เป็นการสะสมตัวอักษรนะผมเหมือนกิจกรรมวาเลนไทน์เลยนั่นเองนะผมซึ่งก็เอาตัวอักษรพวกนี้ไปแลกมาบล็อกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะผมก็สำหรับใครที่พลาดไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะผมคิดว่าเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะมีกิจกรรม April Fool อีกนะผมยังไงเนี่ยก็รอติดตามกันต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็น patch ประจำวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะผมซึ่งเรียกได้ว่า patch นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมน่าสนใจให้เรารับชมกันอย่างมากเลยล่ะครับโดยกิจกรรมแรกนะผมที่ผมสนใจเลยเนี่ยนั่นก็คือกิจกรรม Chaos Upgrade นั่นเองนะผมหรือว่า Chaos Upgrade นั่นแหละครับซึ่งใครหลายๆคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องอัปเกรดหรือว่าตีบวกกันอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง Chaos Upgrade นี่แหละครับจะเป็นตัววัดเลยนะผมว่าอุปกรณ์ของใครเนี่ยมีคุณภาพมากกว่ากันนั่นเองนะผมโดยสำหรับใครที่ตีบวก Chaos แตกเนี่ยก็จะมีการลดขั้นนะผมหรือไม่ก็หายไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาช่วยในการลดความต้องการของ Chaos Core ลงนะผมรวมถึงเปอร์เซ็นต์การสำเร็จในการอัปเกรด Chaos เนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงมากอีกด้วยนะผมสามารถสังเกตได้จากตารางนี้เลยนั่นเองนะผมซึ่งเรียกได้ว่าบวกมาให้เราเยอะมากๆเลยล่ะครับ GM เนี่ยคงสงสารพวกเรานะผมว่าตีแตกกันเยอะแล้วก็เอา Chaos Upgrade เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้หน่อยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะผมบอกได้เลยว่าถูกใจสายตีบวกอย่างแน่นอนครับ มาดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะผมกิจกรรมนี้มีชื่อว่า Yui Shop นั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเอาไอเทมโกงๆต่างๆนะผมมาจัดจำหน่ายในช่วงนี้ที่ NPC Yui นั่นเองนะผมหรือว่า NPC Event นั่นแหละครับโดยของพวกนี้นะผมก็จะเป็นพวก GM Blessing นะผมรวมไปถึงยาโกงๆต่างๆนะผมที่ช่วยเพิ่ม stack ในการโจมตีป้องกันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเก็บเวลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าลืมแวะเข้าไปที่ Yui Shop กันนะผมก็ซื้อยาพวกนี้มาตุนไว้ก็ได้นะผมแล้วก็ค่อยๆใช้อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็มีบางไอเทมนะผมที่เราซื้อแล้วเนี่ยเราก็ต้องกดใช้ทันทีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะหายไปหลังจาก6ชั่วโมงให้หลังจากที่เราซื้อแล้วนั่นเองนะผมยังไงเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็คงมีอัปเดตมาให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ครับ ก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปรวมอัปเดตประจำเดือนมีนาคมนะผมเป็นยังไงครับถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางช่องเรานะผมและอีกอย่างหนึ่งนะผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับวันนี้ไปแล้วและก็อย่าลืมสนุกกับ Cabal M กันเยอะๆนะครับไปแล้วสวัสดีครับ